สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูเมย์ ตอนนี้เรายังเรียนอยู่ในหน่วยตัวเราอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการดูแลสุขอนามัยในช่องปากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรานั้นไปฟังนิทานกันก่อน เด็กๆอยากฟังนิทานไหมคะ ถ้าอยากฟังเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องเด็กไม่ชอบแปรงฟัน
วันนี้หนูนิ่มตื่นสาย หนูนิ่มจึงไม่ยอมแปรงฟัน รีบอาบน้ำแต่งตัว และเดินไปหาคุณแม่ที่ในครัว เพื่อรับประทานอาหารเช้าไปโรงเรียน คุณแม่ขาวันนี้มีอะไรกินบ้างคะ หนูนิ่มพูดไป กลิ่นปากก็โชยไปรอบๆ คุณแม่ได้กลิ่นจึงถามขึ้นมาว่า หนูนิ่มได้กลิ่นอะไรไหมคะ เหม็นเหมือนหนูตายเลย หนูนิ่มไม่ตอบ รีบกินข้าวแล้วไปโรงเรียน ที่โรงเรียนเพื่อนๆรอหนูนิ่มที่สนามเด็กเล่น หนูนิ่มมาแล้ว หนูนิ่มมาแล้ว หนูนิ่มเดินไปหาเพื่อนๆ แล้วถามเพื่อนว่า พวกเธอเล่นอะไรกัน ขอหนูนิ่มเล่นด้วยได้ไหม กลิ่นปากของหนูนิ่มก็โชยออกมา พวกเธอได้กลิ่นอะไรไหม กลิ่นเหม็นจังเลย เพื่อนๆมองหาที่มาของกลิ่น หนูนิ่มรีบตอบว่า ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย เราไปเล่นกันเถอะ รู้แล้วรู้แล้ว กลิ่นมาจากปากของหนูนิ่มนี่เอง เราไม่เล่นกับหนูนิ่มแล้ว พวกเราไปกันเถอะ หนูนิ่มเสียใจ เพราะไม่มีใครเล่นด้วย จึงไปหาคุณครู คุณครูคะไม่มีใครอยากเล่นกับหนูนิ่มเลย เขาว่าหนูนิ่มปากเหม็น ถ้าหนูนิ่มไม่อยากปากเหม็น หนูนิ่มก็ต้องรู้จักแปรงฟัน แม่ครูหยิบแปรงสีฟันและยาสีฟันให้หนูนิ่ม ต่อไปหนูนิ่มต้องไม่ลืมที่จะแปรงฟันทุกเช้าก่อนมาโรงเรียนนะคะ ค่ะ คุณครู หนูนิ่มสัญญา เด็กๆต้องรู้จักแปรงฟัน และแปรงฟันให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ไปรับชมรับฟังเพลงแปรงฟันให้ถูกวิธี พร้อมๆกันเลยค่ะ
ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
สวัสดีค่ะทันตแพทย์หญิงสิริวัล ปัญจันพงศ์เป็นคุณหมอเฉพาะทางทางด้านใส่ฟัน มีหลายๆคนสอบถามมาเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาฟัน อย่างที่บอกอะฟันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกๆคน ไม่ว่าจะวัยเด็ก หรือวัยทำงานหรือว่าวัยชรา ทุกคนควรต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลรักษาฟัน เริ่มต้นสำหรับคนทั่วไป การทำความสะอาดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ การทำความสะอาดเนี่ยทำได้ง่าย ๆนะคะด้วยการแปรงฟันหมอจะลองแนะนำวิธีการแปรงฟัน ซึ่งทุกๆ คนสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะเราเริ่มต้นเลยค่ะ ลองมาดูแล้วกันว่าทุกคนแปรงฟันได้ถูกต้องเหมือนที่คุณหมอพูดหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นจากการจับแปรงแล้วก็วางมือไว้อย่างนี้จับแปรงที่ด้านตรงนะคะ แล้วก็สมมตินี่เป็นฟันของเราใช่ไหมคะ ในฟันบนนะคะ เราก็จะเอียงแปรงประมาณ 45 องศานะคะ การที่เราเอียงแปรงแบบนี้ก็เพื่อที่ให้ขนแปรงเนี่ยเข้าไปอยู่ในร่องเหงือก เราก็ค่อยๆ ขยับสั้นๆนะคะ แล้วก็ปัดลง แล้วเราก็จะทำซ้ำอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยประมาณ 5-10 ทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีขยับแปรงเปลี่ยนตำแหน่งของแปรง ไม่ทราบจะพอมองเห็นกันไหมคะ อย่างนี้นะคะ ขยับแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ที่อยากจะเน้นตรงนี้นิดนึงคือว่าคนไข้หลายๆคนที่มาให้หมอตรวจเนี่ยจะชอบแปรงลักษณะแบบนี้ถูกันแรงๆ พอถูกันแรงๆสิ่งที่เกิดขึ้น คอฟันก็จะสึกนะคะ ส่วนฟันล่างเช่นกันค่ะ ฟันล่างนะคะ เราก็จะเอียงแปรงลงนะคะ ขยับแล้วก็ปัดขึ้นลักษณะอย่างนี้ แต่วิธีการแปรงฟันเนื่องจากว่าฟันเรามีหลายซี่ บางทีเราแปรงตรงนี้ทีตรงนี้ทีเราอาจจะลืมนะคะ อยากจะแนะนำว่าเราควรจะแปรงให้เป็นรอบ เริ่มต้นจากแปรงทางด้านรอบนอกก่อนนะคะ รอบนอกฟันบนเสร็จ แล้วก็ลงมาที่รอบนอกของฟันล่างนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องเข้ามาแปรงทางด้านใน ทางด้านในก็เช่นกันค่ะ ในฟันบนเราก็จะเอียงแปรงประมาณ 45 องศา ให้ขนแปรงชี้ไปที่ร่องเหงือกนะคะ แล้วก็ขยับแล้วก็ปัดลงนะคะ เช่นกันเรารอบนอกฟันบนเสร็จ เราก็มารอบนอกฟันล่าง รอบในฟันบนใช่ไหมคะ แล้วก็ตามมาด้วยรอบด้านในฟันล่าง ต่อไปก็จะเป็นด้านหนึ่งที่คุณจะต้องแปรงวิธีด้านตรงนี้แปรงได้ง่ายมาก ก็แค่ขยับตรงๆ มันก็คือด้านบดเคี้ยวเพราะด้านเนี่ยเศษอาหารก็จะเข้าไปติดตรงนี้ เราก็แค่ถูแปรงตั้งแปรงตรงอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถูขยับไปมาแค่นี้ประมาณ 10 ครั้งนะคะ เรามีทั้งฟันล่างแล้วก็มีทั้งฟันบนนะคะ ค่อยๆถูลงไปลักษณะแบบนี้ หลังจากเราแปรงฟันเสร็จแล้วด้านนอกด้านใน แล้วก็ด้านบดเคี้ยว สิ่งที่อยากให้แปรงเพิ่มที่มักจะลืมกันก็คือลิ้นค่ะ เพราะลิ้นเป็นที่หมักหมมเศษอาหาร เราก็ต้องค่อยๆแปรงปัดออกมา ก็จบเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำความสะอาดดูแลช่องปาก ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้การแปรงฟันอย่างถูกวิธีกับคุณหมอไปแล้ว เด็กๆว่าเด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้ก็นำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ ฟันของเราจะได้แข็งแรงแล้วก็สะอาด แล้วเราจะได้ไม่ปวดฟันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย